เปิดร้านสะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับชำระด้วย QRcode สร้างแบรนด์ของคุณเองได้ง่ายๆ กับ KP QRcode Payment สแกนจ่ายง่าย สะดวกปลอดภัยด้วย Mobile Banking ทุกธนาคาร และ True Money Wallet จุดเด่นของระบบ QRcode Payment ระบบทันสมัย ใช้งานง่าย ทำเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ต้องเฝ้าร้าน ไม่ต้องคอยแลกเหรียญหรือนับเงิน หมดปัญหาเหรียญปลอม เหรียญดำ ลดความเสี่ยงจากการงัดแงะเครื่อง ดูรายงานยอดขายแบบ Real Time ผ่านเว็บไซต์ บริหารจัดการง่าย รองรับสังคมไร้เงินสด สร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี มีทีมงานดูแลตลอดการใช้งาน สนใจเปิดร้านสะดวกซักสแกนจ่ายด้วย QRcode โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่